สวัสดีครับ ร้าน 24 สาขาอนุชนจังหวัดนครสวรรค์ยินดีต้อนรับครับสำหรับวันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องประดับอยู่แล้วก็ผมมีสินค้าหนึ่งชิ้นมานำเสนอครับ นั่นก็ได้แก่เข็มขัดเงินเส้นนี้ครับ มีความยาวอยู่ที่ 25 นิ้วนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 358.5 กรัมนะฮะ ถ้าคิดเป็นบาทแล้วก็อยู่ที่ 24 บาทนะครับ ลวดลายของเขานะครับ ลวดลายของเขาก็จะเป็นดอกกุหลาบนะฮะพร้อมกับนกนะครับ ส่วนข้างเข็มขัดเราก็จะมีดอกไม้ให้ทั้งหมดอยู่ 4 ดอกนะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะร้าน 24 สาขาอนุชนจังหวัดนครสวรรค์ของเรา ขายเครื่องเงินอยู่ที่กำละ 25 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนมูลค่าของเส้นนี้นะฮะทางร้านเราก็ขายอยู่ที่ 9,000 บาทนะฮะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็โทรติดต่อมาได้ที่ 056 336 324 056 336611 081 785 2706 นะครับ ที่นี่ที่เดียวกับร้าน 24 ชั่วโมงสาขาอนุชนจังหวัดนครสวรรค์ ร้านจำนำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครสวรรค์ครับ